สำบายดีครับพี่น้องท่านผู้ชม วันนี้เป็นเสาร์วันเสาร์ที่10เดือนกุมภาพันธ์ 2567ครับ ครูมวลชนมาอยู่ตลาดนัดโคกระบือชมพู่บุตรหรือตลาดแก่อำเภอเมืองเลยครับ ตอนนี้เขามาโซนงัวแล้วครับ สินำภาพพี่น้องมาเบิ่งราคางัว สำรวจราคางัวในเสาร์นี้ว่าเป็นจังไดนะครับ นี่งัวงามบ่หลายครับ นี่มองนี่แต่เก่างัวงามอยู่มันนี่ งัวงามบ่เข้าหลาย แต่ว่ารถกำลังเข้ามาครับพวกผมมาแต่เช้า เอาสิพาพี่น้องเบิ่ง สำรวจราคางัวให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เบิ่งงัวงามเสียพี่ แม่ลูก
ครับ
ลูกแม่
ลูกแม่ลูกแรก
แม่ลูกแรก คุยลุยเลยเขาเสียปี ลูกไผเสีย
ลูกก็กอดแต่ว่าบ่มีใบพ่อเพิ่นมาหาใบบ่พ่อซื้อแล้ว
ครับผม
เพิ่นมาผสมออกกอดมานะ หาใบบ่พ่อ
แม่สูงหลายไปได้แม่
เพิ่นสิ140 143 145อยู่บ่พ่อ143 145อยู่หรอกครับ
เลยแข้งขาก็ดีอยู่ เครื่องดำ เปิดไว้เท่าไรก็เสีย
56,500ครับ
56,500ต่อรองได้
ครับ56,500ต่อรองได้อีก
ครับ รับส่ง
รับส่งครับ
ไม่พอไปถ้าภาคใต้
ก็ถือใจส่งฟรี
โอ้ถือใจโซฟี่
ครับ
ก็ดีแต่
ก็ถือใจส่งฟรี061
ฝากเบอร์ ว่า
661 2875
มันครับเสีย
ครับ
โอ้แม่นี่ พ่อลูกสวัสดีครับ เท่าไรแม่นี่
ห้อง32
ฮะ
32
32,000โอ้ 32,000ครับ ผสมไปเฮ็ดแม่สาว
ยังแม่สาว
สูงร้อยเท่าไรครับ
จักแล้ว
104พุ่นเนาะ
ประมาณนี้เลยนะ104หรอกเนาะ
ครับ30,000เท่าไรก่อน
32
32,000ต่อรองได้อีก
ได้อยู่
มาจากไสครับ
สวัสดิ์บุรีห้องนี่
เอาฝากเบอร์โทรให้เพิ่นนะ ถ้าพี่น้องมักนำข่าวดีอยู่
082
082
813
813
6738
6738เอามันหมานนะครับเด้อขอบคุณครับนี่ไผมักน้ำครับเบิ่ง รับประกันตำหนิ
รับประกันครับ สีแมนตัวเบอร์โทรทางใส่สีแมนตัวเบิ้งนะ
ครับผมเอา
ตาบ่อยดีปานใด
อยู่ในนี้ละไอ้เพิ่นเบิ่งตามนี่ละนี่ครับผม โอ้รถงัวกำลังเข้ามาครับ ทางพี่ก็ตรวจท้องซื้อขายกันแล้วว่ามั่นใจก็ตรวจท้อง ทางพี่ตรวจท้องครับ แม่ลูกเงี้ยวดีอยู่นี่รถ แม่ลูกสวยๆ
จ้า
เปิดไว้เท่าไดอ่ะ
35ค่ะ
35,000แม่ลูกแม่ให้ลูกปู่
ลูกแม่ค่ะ
แม่ท้องว่างเนาะ
ท้องว่างจ้า
ครับ สูง140บวกครับ 35,000เบิ่งข่าวดีอยู่ เงาดีอยู่ครับ ต่อรองไหนเนาะอาเนาะ ฝากเบอร์โทรให้เพิ่นนะ
085
ว่า
046 5605
เอามันหมาเด้ออาเด้อ
จ้า
ครับ โอ้อันนี้ก็ของจริงอีกตัวนี่ สวัสดีครับ เอา ทางพี่ก็อยู่ใกล้กันก็บ่ต้องไปซนกันดอกลูก เปิดไปเท่าไรลุง
เปิดอยู่65ครับ
แม่ผสมไป
แม่ผสมในที่เดือนเหรอครับ
ลูกผู้หรือลูกแม่
ลูกแม่ครับ
โอ้งามอยู่65,000สูง150หรือ140บวก แม่มัน
600 จะขอ150พุ่นนะครับ
ครับแม่นอยู่เหลียวเบิ่งกันผมไปเบิ่งข้างคนไหนเพิ่นเบิ่งกันนะ สูงแล้วสูสี105ครับ โอ้แม่ลูกงามอยู่โคม 65,000ลูกกระแดงที่คืนอยู่ ต่อรองไหนนะลุงเนาะ
ครับ
เอ้าจะไหนมักน้ำพันลุงฝากเบอร์
0833
0833
645
645
091
091
ครับ
พี่น้องพนมไพร
ครับคนไทยคนนี้ท่านคนไทยครับ
มันมันครับ คนไส้บ่โอ้ โอ้งามอยู่ครับงามอยู่ เอาให้มักน้ำโทรตามเบอร์นั้นนะครับ สวัสดีอา แม่สาวจะได้เจ้าบาทอานี่
23จ้า
23 23
มาแล้วบ่พากันมา เอางัวมาบ่
สีแดงแดง23
เอาอีหน้ามาแล้วบ่
23ครับ ห้องว่าบ่23สูง120บวก แข้งขากระดี
แม่บ้านตรงนี้บ้านเนี่ย แม่บ้านเนี่ย แม่บ้านน่ะ ตัวไหน อันตัวนั้น ว้านี่แม่ ไอ้คู่เด้อ
สบายดียายบ้าน
ขายแล้วครับผม
ขายทั้งสองตัวเนี่ย
ครับผม
ป้าสาธุเด้อมาหมานแต่เศร้าแต่เด้อ
ตัวละ 25,000 2 ตัว 50,000 กว่า ท่านนายก
เอาดีแล้วละ เราต้องได้เงินเมียบ้านเฮา นี่นะครับ สวัสดีครับ สูงเธอเลย105ไปนี่ ผสมไหมครับนี่
ยังครับ
ยัง เปิดไปเท่าไหร่
20,000
20,000ซื่อๆเนี่ย 20,000ซื่อๆ 20,000ยาว ต่อรองไหนเนาะอ่ะเนาะ
ได้ครับ
นี่แหละครับงวด20,000แต่ว่าต่อได้อีกนิดนี่
ลองได้นิดหน่อย
มาจากไสอ่ะ
เสีย
เอาฝากเบอร์โทรนะครับ
089
ว่า
089 5909
ครบไป เอามันหมานครับ ผู้หรือแม่พอลุงนี่
อันนี้ แม่ครับ
แม่จักแดนจะได้จักบาทนี่
เดี๋ยวได้16,000 7,000
17,000แม่สาว
แม่สาวแม่นั่นก็แม่
อันนั้น
อันนั้นก็19,000
19,000เอา รถเถิกแมนบ่
ตัวเถิกก็แม่น
จักบาท
23,000แม่นั่นก็แม่นแม่ใหญ่
แม่ใหญ่เท่าไหร่
แม่ใหญ่เจ้าว่าได้นะไปเอาเบอร์โทรเราไปนั่นรถ
แม่ใหญ่ๆ
นั่นเราถ่ายรูปเจ้าของน้ำรถ
แม่ใหญ่เอาเท่าไหร่ครับนี่ ฮะ เท่าไหร่ก่อน
39,000
ผสมไป
ผมเหรอครับใบมีนะครับมันบ่ท่านนี่หลายมือดิ
จักเดือนแล้ว โอ้พ่อใด
นี่นะครับ
มันถือว่าไงล่ะ
ซุปเปอร์แชมป์
ซุปเปอร์แชมป์
เอาหนาน้ำเลยเอาหนาผู้ขายน้ำเลย
<laughs> รอวะ <laughs> เอาจุ่มนี่แหละครับ
เอาเบอร์โทรมานะครับ
ต่อรองได้เอาเบอร์โทร
094ครับ
ว่าไป
575 9039ครับ
จากไหน
จากเลยเท่านี้แหละครับ
นั่นหมันครับขอบคุณครับนี่แหละครับเรียกเอาเนอะโอ้นี่แม่สาวอันนี้แม่ม่าน ครับผม
ในยินว่าให้พี่น้องเนาะ
พ่อใหญ่สมชายสวัสดีครับสวัสดีครับ เราชมบรรยากาศไปก่อนพี่น้อง โอ้บักเถิกไงไผนั่นนี่ พ่อพันธุ์ เจ้าของอยู่ทางไหนเนาะ เจ้าของบ่อยู่ ไล่เสีย สบายดีอ่ะ แม่ลูก
แม่ลูก
จะได้เจ้าบาทอ่ะ
ได้เศร้าซี
24
เปิดซื้อๆดอก
ลูกแม่หรือลูกผู้24เปิดไป24ครับ ต่อรองได้เนาะอ่ะเนาะ
บ่ได้
เอาไผมักนี่
ต่อได้เบิดมือ
จัก24ต่อรองได้อีกฝากเบอร์อ่ะ
092
092
823
823
3084
3084เอาไผมักนะครับสูง103ที่บวก แม่มัน เอาสวัสดีพ่อลุง เอาเท่าไรเอาหำนี่
นี่มาเศร้าเก่าครับ
29ราคาห้อง สูง103ไปนอนนี่
ประมาณนี้แหละครับ
ยาวดีอยู่นะครับ เครื่องดำ
เครื่องดำ
รับประกันตำหนิ
ครับผม
29
29ต่อรองได้
ต่อรองได้อีก ฝากเบอร์
061
ว่า
223 9252
เสียหำอัศมาศ สวัสดีครับพ่อใหญ่ ขายเหมือนหรอบ่
โอ้ยพูดว่าได้ขายตัวขายว่าตัวเดียวเท่า
โอ้
ตัวเลย
ตัวผู้บ่
ตัวผู้ สองตัว
ไปผมอย่างเดียวไงบุญจันทร์ ไปลูกไป ลูกชาย สีหน้านวลเป็นยังไงนี่
ไล่นี่31ครับพ่อ
แม่ลูก
ครับผม
ลูกแม่ลูกผู้
ลูกเทิร์กครับผม
31,000 แม่ท้องว่าง
แม่นครับแม่ท้องว่าง แต่ ถึงรอบหนึงแล้วครับ
ขึ้นรอบหนึ่ง ลูกคือตู้ยุอยู่ซั่นนี่
อันนี้ครับ
ลูกมันคือตู้ยุอยู่ซั่นดอกวะ รอได้ลูกมัน
รอครับรอ
ต่อรองได้อีก
ได้ครับผม
มาจากไส
มาจากกาฬสินธุ์ครับ
เอาฝากเบอร์โทรลูกชาย
091 ครับ
ว่าไป
050 5280 ครับห้อยบูมครับผม
ครับมันลูก
ครับสาธุครับพ่อ
สวัสดีครับขายเมื่อไหร่ติอา
ครับ ฮะ
ขายเมื่อหรอบ่
เหลืออยู่ตัวเดียว
ขายตัวใด
นี่ตัวน้อยๆนี่
จักบาทแล้วนี่
<laughs> ขายหมื่น ขาย10,700
เออ เจ้าไรก็ขายแล้วกันเพราะใดว่าแต่ใด
แม่น
เออ
ครับ
เอามาให้อีกเด้อ
บ่
เออบัดยามจะว่างพุ่นละ
มันบ่ค่อยได้ไปบ้านแต่ออกก็เต็ม
เออ
บ้านสันได้ไปบ่ยากแล้วมาเลยแล้วครับ
เออขันยามในไปพุ่นละเอาที่สบายใจยามไปยังกันนี่
ครับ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  ครับ เอา
มาก็ไว้นี่ละ
ครับเอามาจากอันสิได้ฮู้
เอามาสองอันรถ
ครับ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 โอเค
ครับผม โอ้ถึงไงผู้ใดนอนนี่ ยายไทยบักถึงไงไผนี่
ของเสียโจ
อย่าได้ยาบาดเสีย
โจ
กลัวสไหน
3,000
ผสมได้ไป โอ้ วัวขุน
ต้องแก้หัวหน้าเขาซื้อแนวแก้อยู่
ขอบคุณขอบคุณวัฒนได้มือนี่เวียกหลาย
เรียบร้อยดิ
งานหลายต่อรองได้คือเขา ฝากเบอร์เสีย
เบอร์โทรใช้เบอร์โทรศัพท์บ่ได้มาครับ
บ่เป็นหยังสบาย
นี่ดำเลยดอก
เนี่ยไทยเมียขาวเท่าไหร่นี่
22,000ไหม
22,000ช่องว่าง เมียนี่เท่าไหร่เมียแดง
แม่นี่ 5,500 5,500
15,500ครับแม่น ท้องว่างบ่นี่
มันที่มีทองอยู่ตัวนี้เดี๋ยว
แม่ขาวเท่าไหร่ก่อน
22,000
22,000อันนี้15,500ต่อรองได้ทุกทั้งสองโตกับบักเถิกไงก็เอาเบอร์โทรนี่ละฝาก
080
ว่าไป
292
เออ
0368
มันครับ
ครับ
ขายแต่ละข้าม ไปขายแต่ละข้าม
เอาคลิปนี้ฝากต้อนพี่น้องไว้ซ้ำนี้ครับนี่คือบรรยากาศตลาดนัด หนองแกอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดเฮาครับ บ่ว่างัวว่าควายหลายครับวันนี้พี่น้องมาซื้อมาขายกัน คลิปนี้ พบพ้อพี่น้องซ้ำนี้ครับขอพี่น้องจงมีความสุขความเจริญบังมีสีสุขกันทุกทุนนะสบายดี